สวัสดีค่ะ ก็พอดีนะคะเมื่อคืนมีรุ่นน้องนะคะทักพัดเข้ามาว่าพี่พาดที่บ้านพี่พัดตั้นทำงานในไรยอพัดก็บอกอ้อที่บ้านพี่ทำสวนน้องพ่อแม่พี่เป็นชาวสวนมันก็ทักพัดตัวแล้วอะ ผีไม่อายมั้งเออผีไปบอกใครว่าพ่อแม่เป็นชาวสวนอ้าวนี่กูต้องกูต้องอายเหรอนี่กูเพิ่งรู้ว่าพ่อแม่กูเป็นชาวสวนนี่กูต้องอายเพื่อนเนอะพ่อแม่กูมีเทมีทางไว้ให้สร้างเทสร้างสวนไว้ให้โหลล่านี่กูต้องอายเพื่อนเนอะกูเพิ่งรู้นะนี่ภูมิใจไว้ตาน้องพ่อแม่สร้างเทสร้างสวนไว้ให้อันเทเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่บาทสองบาทนะน้องเออซึ่งก็ไม่ใช่ห้าเซอร์ง่ายง่ายเทที่ว่าห้าเซอร์ยาแล้วน้องตั้งที่จะไปเซอร์เทน้องห้ายากว่าเลยน้องอย่าอายที่พ่อแม่เป็นชาวสวนถ้าพ่อแม่ขายยาพนันหน้าอายน้องพ่อแม่เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยพนันหน้าอายน้องอะไรที่สร้างได้ก็ต้องสร้างอะไรที่ทำได้ก็ต้องทำสมัยนี้ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างพันนี้อนาคตเอาแน่เอานอนไม่ได้ทำสวนนี่มันน่าอายตรงไหนถ้าน้องไปแก้ผ้าถ่ายรูปพนันน้องอายถ้าน้องไปอัดคลิปนอนกับผู้ชายพนันน้องน่าอายถ้าน้องทำสวนทำเทพันนี้น้องมามีใครหวาไรน้องไม่มีแต่คนอิจฉาต่างเพซึ่งส่วนหมาหน้าเด็กบ้านเราพอไปเรียนกรุงเทพนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพอเพื่อนเด็กพอเพื่อนที่กรุงเทพถามว่าพ่อแม่ทำงานอะไรที่บ้านทำงานอะไรส่วนหมาเลยตอบธุรกิจส่วนตัวมีส่วนน้อยอย่างแรงที่จะบอกว่าพ่อแม่เป็นชาวสวนถ้าน้องที่ไปอวดคนกรุงเทพว่าพ่อแม่ทำธุรกิจส่วนตัวน้องมันไม่เทน้องเออลองบอกไปเต้าว่าพ่อแม่ทำสวนพ่อแม่เป็นชาวสวนมีแต่คนอิจฉาต่างเพศน้องเถมันไม่ได้มีกันง่ายๆนะเว้ยเดี๋ยวนี้ค่ายกันเป็นล้านน้องอย่าอายถ้าอายได้เรื่อๆอย่าอายพอเราหวาเราพูดให้ฟังบล็อกกูเสียเลยน่ามันถ้าการที่ว่าเรียนไปสูงสูงถึงน้องคิดได้แค่นั้นเรียนจบมาสูงถึงกลับมาขายสมบัติพ่อแม่กินน้องอย่าเรียนอายกูอายแทนจริงๆมึงคุดลุมฟังตัวเองซะตะมึงคิดว่าทำงานกินเงินเดือนเดือนหมื่นว่าบาทเดี๋ยวนี้มันพอกินบ่ขาข้าวสั้นขาข้าวมึงเท่าไรเดือนนึงค่าน้ำมันที่ไปทำงานเนาะมันต้องคิดน้องเออมันไม่ใช่สมัยมาก่อนตามใจใครที่ว่ามันเพื่อแต่เราก็ยังภูมิใจที่พ่อแม่สร้างเทสร้างสวนไม่ให้ภูมิใจอย่างแรงที่ได้เกิดมาเป็นโลชาวสวนไม่เคยอายเพื่อนกัน